ยามเช้าในป่าสีมอสอ่อนนุ่ม เจ้าหมีน้อยโบล่าเดินลุกจากถ้ำด้วยอาการง่วงงุน เขาเป็นหมีขนฟูสีคาราเมล นิสัยชอบทำตามใจตัวเอง และตื่นสายเป็นประจำ แต่วันนี้ป่าดูแปลกไป ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงเพื่อนเล่น
ทำไมป่าเงียบแบบนี้นะ
เหมือนป่าทั้งหมดหยุดหายใจ โบล่าขมวดคิ้ว เดินตามทางมอสไปเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้น ตุม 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 เป็นเสียงเหมือนหัวใจเต้นแรง เสียงใครกันนะ โบล่าพึมพำพลางเดินตามเสียงไป จนกระทั่งเจอลูกกระต่ายลูมี ยืนตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และหัวใจเต้นแรงเหมือนเสียงที่โบล่าได้ยินเมื่อครู่ โบล่านิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มอ่อนๆ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราช่วยเอง
คิดว่าแม่จะอยู่ตรงนั้นไหม
ทั้งคู่เดินเคียงกันไปตามเส้นทางที่มีแสงอุ่นหลอดผ่าน
เราจะลองไปดูนะ
ในที่สุดก็พบกับแม่กระต่ายที่กำลังกระวนกระวายตามหา ลูมีรีบวิ่งเข้าไปกอด ความกลัวหายไปทันที แม่กระต่ายยกมือให้โบล่าอย่างนอบน้อม ขอบใจมากนะหมีน้อยใจดี
ขอบใจมากเจ้าหมีน้อย
สายลมพัดผ่านต้นสน
ขอบใจจริงๆ
เหมือนป่าทั้งป่ากำลังยิ้มให้ จากวันนั้นโบล่าก็เริ่มช่วยเหลือเพื่อนตัวเล็กตัวน้อยในป่ามากขึ้น
ผมแค่อยากช่วยเท่านั้นเอง
ไม่ใช่เพราะอยากได้รางวัล แต่เพราะหัวใจรู้สึกอุ่นขึ้นทุกครั้งที่ได้ดูแลใครสักคน ทุกคืนก่อนหลับ โบล่าจะยิ้มเบาๆขณะเอนตัวบนเตียงมอส หัวใจเต้นช้าๆอย่างมีความสุข เพราะเขาได้เรียนรู้ว่า ความเมตตาทำให้หัวใจของป่าเต้นดังและงดงามที่สุด